บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม ตรงกับวันที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านายฤทธิพล สมฤทธิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระคัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกาวาเลสุ อัตตรคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสัคคะโมคคัง สัคเคกาเมจารุเปคิริสิขาลตะเลจันตาลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตารุวนาคหะเนเคหะวัตถุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชาลธาระยะ ละวิสเมยะคคันทวนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนัง สาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนกโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนกโรอายัมพทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินังปุเรนตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปุเรนตวาปารมีสัพพาสัมปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปุเรนตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุสังเคนะสถิงปัจจมันเตหิภิกขุสเตหิสเพวะอรหันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยพุญเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุจตุนังสุทวาสกายิกานังเทวานังเอตถาโหสีอายังโขภควาสเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุสเคนะสถิงปัจจมันเตหิภิกขุสเตหิ สเพเหวะอรันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยพุญเยนะสันนิปติตา โหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจายันโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกัมมยามะอุปสังกัมมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาสยามติอัตโขตาเทวตาสยทัปปินามะภรวาปุริโสสัมมิชิตังวาพหังปสารยะปสาริตังวาพหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อัตตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอรโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกยาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคติอรโคปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีตัตระภิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารเทวะเนตานิคเหตวาอินทาริยานิรักขันติปันทิตาติ อรโคปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีเช เชตวาคิลังเชตวาปริคังอินทขิลังโอหะจมะเมชาเตจรันติสุธามิมังลาจักขุมตัน จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอรโคปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกยังปุริปุเรนสันติติ อัฏโขภควาภิกขุมันเตสีเยพุญเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยาธาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยาธาปิไมหังเอตาระหิอจิขิสมิภิกขเวเทวะเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตทิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสมิติอวัมเพเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกามนุษย์กัสสามิยถาภูมาตถสิตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทามตมานัสสาสุธา วิ วิสัพวิปัสสนมานาวิลาภิโยปัจจสเตยตวามะเนกปิลาวทเวตโตมันตยิสถาตวเกสสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหูยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกทัตตมัทธคุงสหสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหสนังอมานุสานามัทธสุงอเปเกนะตมัทธคุงทิสาสภาภุลาหุงตจัสพังอภิญญายะ ววคิตวานะจักขุมันตโตมันตยิสถาตวเกสัสเนระเต เทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโบหังจิตยิสามิ คิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวายขาภูมากัปปิลวัฏวายทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกขุนังสัมปติวานังชาสหัสสาเหมวตายะขานานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกขุนังสัมปติวานัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกขุนังสัมปติวานังอิเจเตโสระสสหัสสายะขานานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโน โมทัมนาภิกมุงภิกขุนังสัมปติวานังเวสัมมัจจาปัจจสตายะขานานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหสังยะขานังปยิรูปัสสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตรัตโถวสาสติคันธมนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุปตาปิตสาภาโวอินทนามามหาปลายอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุราโหตปัสสาสติกุพพนังนางอธิปติมหาราชายสสิโส ปุปตาปิตสาภาโวอิทานามามหาปลายอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุปตาปิตสาภาโวอินทานามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนัง อุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุปตาปิตสาภาโวอินทานามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโลเตมหาราชาสามันตาจัตุโลทิสาทัตถลามานาอาทังสุวะเนกปิลาวทเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวจานิกาสทามายากุเลนทุเวเลนทุวิภูจาวิหูโตสาจันทโนกามเสโถจากกินุมันทุนิมันทุจาปานาโทปามัญโยจาเทวสุโตจมาตริจิตเสโนจคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโขเจวะติมพลุสุริยวชสายเตจันเยจรัสโนคณภาสหราชุพิมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนาอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสลาสหตชกากัมพลสตราอาคูปยาคาสหยติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะนา คูอาคูนาคายสัสสิโนเอรามโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารติทิพาทิชาปกีวิสุทธจักขูเวหายสาเตมนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังพยันตถานาคาราชานามาสีสุปนโต เขมามังกาสีพุทโธสนะหหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรณมากังสุพุทธังชิตาวชิระหเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิจิจะมหาราโทนมุจิสหตสตัญจะภริปุตนังสเพเวโรจนามกาสนยหิตวาภลิเสนังราหุมัทามุปาขมุงสมโยธานิพันเตภิกขุนังสมติงวนัง อโปจาเทวาปัทวีจาเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจัญญสสาสหเมตตากรุณากยิกาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสกยาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนมทัมนาภิกมุง ภิกขุนังสติงวนังเวนุจาเทวาสหริจาสมาจาทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตา นขัตตานิปุรขิตวาอาคูมัทวลหากาวาสุนังวาโสเสโถ สักโกปาคาปุรินาโททัสเสเตสหกายาสพเพนะนัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวรามันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชลมิคิขาริวะอริธกาจารโรชาจะอุมมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวัสวเนสิโนทัสเสเตสหกายาสพเพนะนัตตวานิโนอิมันโตชุติมันโตวรามันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนัง สมานามหาสมานามานุสา มนุสสตมาทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูนโมปทุสิกา อาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเตสกายาสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังสุกากรุมมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสธามัตตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโนทานายังอาคาปัจจโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตสหกายาสเพนะนัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกมุภิกขุนังสมติงวนังเขมิยาตุสิตายามังกันหกาจายสัสสิโน สัมพิตการามเสถาโชตินามาจาสวานิมานารัตติโนอาคูอัฏฐาคูปรานิมิตาทัสเสเตสหกายาสเพนะนัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนะนัตตวานิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒาชาติมะขีรังโอคาตินะมนาสวังทะเขโมคาตารังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุพรมาปรมัตโตจะปุตตายทิมันโตสหัสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมติงวนังสหัสสะพามะโลกานังมหาพรหมาภิติทัติอุปปโนชิติมันโตพิสมากโยยัสสิโสทัสเสถาอิสราอาคูปเจกวะสวัติโนเตสัจจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันเตสิเทเทเวสรัมมะเกมรัสนาภิกามิปัสสะกนะหัสสะมัทยังเอถาคณัตถะพนัตถะราเคนะพธรรมัตถโว สมันตาปริวาเรธามโวมุจิระโกจินังอิติตถะมหาเสโนกนะหาเสนังอเปสยิปานินันตละมาหาจะสรังกตนาวะเพละวังยถาปวุสโกเมโคทนยันโตสวิชุโกตถ สา ตถาโสปจุทาวติสังโฆโทอาสยังวเสตัญจะสาพังวิญญายะววคิตาวานะจักขุมาตโตมาตยิสัทธาวส สัทธา สาวเกสัสเนระเต มรเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะตับ อาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาวีตละเคหิปกามุงในสังโลปัมปีอิชุยุงสเพวิชิตาสขามาย คามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวเก สาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปะเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชยชยคะคนละตนละนิสัย นิรายสายเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทานาคีปิศาจภูตากาลีชยชย ทุนนิมิตตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวารุณ มุขสัต สัตตาชยชยจัมปาทินาคะกุลคันทกชยชยคัชคนนตุรง ตุกระภุชงสีหพยัคฆทีปาชยชยวารุณมุข ยาตาชิตาชิตาเสนารี ปุณสุทธิ นรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชย ธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสตินสทาชยชยมังกราชรัญญาภวะเคชยชยวรุณยะเขชยชยรักขเส สุระภุชเตชา ชยชยพรหมเมนทคนาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธ สาวังชยชยมเหสุโรหโรหดินเทวาชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุฬหโกวิรูปโขจันทิมาราวิอินโทจาเวนะเตโยจะกุเวโร วรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปชุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะรามโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทะสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโต ปราชโยอุโคสยัมพุธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโตปราชโย อุโคสยัมพุธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมะคณา มเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกกายานัง นันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพเพสัพพพุทธานังอคปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมุสุมังคลังสุปปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิฏฐัง พรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเน เตอัฏฐาลัฏฐาสุขิตาวิรุฬหา พุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหถะสหสัพเพหิญาติภิ สุนันตุ ภนโตเยเทวาอัสมิงทาเน อธิคตาทิคายุกา สทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานัง รักขันตุชินะศาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกะเลปวสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะ สัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชวตาวเน อนากัปปิณฑิกัสสะอาราเม ตัตระ โขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติ ภทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควา เอตทโวจะ อุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปัฏฐวาตถาคตานัง ทิตาวสสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชตาวาอภิสเมตวาอจิคติไทเสติปัจจเปติปทาเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสเพสังขาราอนิจจาติ อุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุก ขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อจิคติเทเสติปัจจเปติปทาเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตติอิทัมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานะวาคมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและพึงและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาติตังปหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจมาตัปปังโกชยามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหอโหรัตตามตันทิตังตังเวพเทการันโตติสันโตอาจิคเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสะสังมายา มริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นมีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตาวิญญาณโน ครั้นปราศจากวิญญาณฉุโถ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติยังจักนอนทับ ปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงครังอิวังดุจประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทายธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโมสุโข ความเข้าสงบเข้าไปสงบสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตา มรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะ มริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตถเถวะหัง มริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถะ สังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวาอาสมิงทาเน อธิคักอธิคตาทีฆายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุมัตตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชยะสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามะตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมะทาเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกโรนะเตทาวิหารมันทะเลเถราจามัชชานวกาจัพพิคโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกาคมาจเทสานิคมาจอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชยาภุชาเยปิจาอัฏฐสัมภาวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธมัตวรัง ปฏิจเตสเพปิทุกขสักกโรตุสังขยังธาตุจิรังสังตังธโมธรรมทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธโมสพเพปิธรรมจาริโนบุทิงสัมปปุเนยมะธเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัม สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสามิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอาตาระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภาสัมปติสิริยาทานังทัทันตุสัทธายะสีรังรักขตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพละปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพาธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพละปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพาธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพละปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพาธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพละปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพาธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพละปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพาธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพละปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพาธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพละปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพาธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพละปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพาธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพละปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพาธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ ฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ